สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold นะคะ พบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ คลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวเลขเก้านะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ
เราต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดแล้วก็คศเกิดบวกรวมกันทุกตัวเลยค่ะแล้วมันจะได้เลขสองหลักและเราต้องบวกให้มันเป็นเลขตัวเดียวเท่านั้นเราเรียกว่าเลขวิญญาณหรือว่า soul number นะคะดึงลงมาตั้งไว้ก่อนค่ะและนำเลขวันที่เกิดอย่างเดียวค่ะ personal number ให้เป็นเลขตัวเดียวด้วยดึงลงมาแล้วใส่ทับมันก็จะเป็นเลขรหัสชีวิตของเรานะคะ
ชาวเลขเก้าเนี่ยค่ะในเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องบอกเลยว่าคุณจะได้ทำอะไรทุกอย่างที่ตัวเองอยากจะทำอะไรที่คิดฝันเอาไว้ว่าอยากจะทำอยู่ดีๆโอกาสมันมาต้องเรียกว่าชาวเลขเก้ามาพร้อมโอกาสนะเดือนนี้มีคนมายื่นโอกาสให้เราเปิดทางให้เรามีโอกาสดีๆในการทำหลายๆอย่างเลยทีเดียวโดยเฉพาะสิ่งที่เราฝันเอาไว้นานแล้วสิ่งที่เราอยากทำอะค่ะและใครก็ตามที่ทำงานแบบเอ่อชิงรางวัลส่งผลงานเข้าประกวดนะคะมีโอกาสจะได้ข่าวดี ผลงานของคุณติดอันดับ top five หรือว่าติดอันดับที่จะต้องได้รางวัลเช่นหนึ่งในสามอะไรอย่างนี้แน่นอนเลยทีเดียวค่ะใครที่ทำงานกับคนมีเกียรติยศศักดิ์ศรีเป็นเจ้านายที่สูงส่งเป็นนักการเมืองเป็นคนมียศมีตำแหน่งนะคะช่วงนี้ถ้าคุณเป็นลูกน้องบริวารเขาเนี่ยคุณจะพลอยได้ดีกับเจ้านายไปด้วยได้ออกงานกับเจ้านายได้ไปเจอผู้คนเยอะๆโดยเฉพาะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ในหลากหลายวงการเลยทีเดียวค่ะส่วนคนที่ทำงานส่วนตัวทำงานอยู่กับบ้านหรือทำธุรกิจอิสระอะไรเหล่านี้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้แสดงผลงานให้คนอื่นประจักษ์อุ๊ยฉันทำได้อะฉันเก่งอะนะคะฉันเป็นคนมีฝีมือและมีคนเรียกใช้มีคนจ้างงานเรา โดยเฉพาะใครที่ทำงานในออนไลน์นะคะทำงานแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นยูทูบเบอร์เป็นเน็ตไอดอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้ชื่อเสียงคุณจะมาคุณจะกลายเป็นที่รู้จักของผู้คนในหลากหลายเลยทีเดียวค่ะและแน่นอนมันตามมาด้วยเรื่องของการเงิน การเงินของชาวเลขเก้าในเดือนนี้ถือว่าจะดีมากทีเดียวนะคะ มีเงินเก่าที่ทำทิ้งทำงานทิ้งเอาไว้แล้วอะค่ะ แล้วอยู่ดีๆก็มีผลประโยชน์งอกเงยเข้ามา หรืออยู่ดีๆก็มีคนให้ผลประโยชน์ที่เราคิดไม่ถึงว่ามันจะได้ด้วยเหรอเนี่ยนะคะ มันก็จะมีเข้ามา แล้วคุณก็จะได้จากเงินที่มีคนจ้างงานใหม่ๆ มีคนเห็นผลงานเห็นคุณค่า และยิ่งถ้าใครทำงานในที่ต้องใช้ชื่อเสียงของตัวเองอะค่ะ ชื่อเสียงของคุณจะทำเงิน เดือนนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะ support ไปคุยงานกับใครบางทีได้มากกว่าหนึ่งนะ ได้งานนี้แล้วก็ได้พ่วงมาด้วยอีกหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ยืดเยื้อยาวนานด้วย ข้อดีคือมันจะนาน มันไม่ใช่ได้งานจ้างครั้งเดียวแล้วผ่านนะคะ เงินที่คุณจะได้มันจะได้แบบต่อเนื่องหลายๆรอบหลายๆครั้งเลยทีเดียวด้วยค่ะอยู่ที่ตัวเองแล้วว่าจะเปิดโอกาสให้ตัวเองมากแค่ไหนนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักความรักของชาวเลขเก้าเนี่ยนะคะเป็นความรักที่ยืดเยื้อยาวนานอยู่ยั้งยืนยงเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นคนที่มีคู่อยู่แล้วคุณก็จะจับมือกันมั่นคงอะนะคะช่วงนี้มีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันสองต่อสองด้วยนะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยค่ะช่วงนี้ลูกหลานไม่เกี่ยวแล้วชวนคู่ครองนั่นแหละไปเที่ยวด้วยกันอาจจะได้ไปถึงต่างประเทศเลยก็ได้ในเดือนพฤศจิกายนค่ะส่วนคนที่อยู่กินกันมานานหรือคนที่ยังอยู่ในวัยทำงานอยู่นะคะเป็นคู่สามีภรรยากันเป็นคู่รักคู่ครองกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้มาคุยกันในเรื่องวางแผนชีวิตครอบครัววางแผนกับลูกหลานว่าเออจะวางอนาคตลูกหลานอย่างไรหรือวางแผนครอบครัวว่าจะสร้างบ้านเมื่อไหร่จะทำอะไรอย่างไรเนี่ยนะคะได้มาคุยกันหรืออาจจะต้องประชุมกันทั้งครอบครัวเลยก็ได้ว่าจะเอายังไงหรือจะมีพิธีมงคลในครอบครัวด้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้คุยกันเรื่องมงคลน่ะเรื่องพิธีรีตรองอะไรต่างๆดีไม่ดีลูกหลานในบ้านอาจจะแต่งงานหรือว่าจะต้องมีการเตรียมงานการมีคนพามาไหว้อะไรเหล่านี้ก็เป็นไปได้ค่ะส่วนคนที่เพิ่งจะคบหาเป็นแฟนกันในช่วงนี้เนี่ยชาวเลขเก้าที่เพิ่งคบกันมาไม่นานเนี่ยค่ะมันมีโอกาสได้คุยกันถึงเรื่องอนาคต ได้คุยว่าจะจริงจังมั่นคงกันแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจังอะไรแบบนี้แหละนะคะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยทีเดียวส่วนคนโสดถ้าอยากจะมีแฟนต้องรออีกนิดนึงค่ะรอเดือนธันวาเพราะว่าเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยยังไม่ใช่คนที่คุณถูกสเปคอะค่ะมันยังไม่มาเนาะในช่วงนี้ก็เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงไปก่อนจะดีกว่านะคะแล้วก็แนะนำหน่อยว่าในช่วงนี้ดูแลสุขภาพบ้างโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเลือดลม หรือไขมันอะไรเหล่านี้นะมันจะมีการโอเวอร์เกิดขึ้นนะคะถ้าไปตรวจเนี่ยมีทุกอย่างเลยที่มันโอเวอร์น้ำหนักเกินไขมันเกินอะไรเหล่านี้นะจะมาหมดเลยทีเดียวค่ะแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาปัจจุบันทันด่วนนะมันเป็นปัญหาระยะยาวที่คุณสามารถแก้ไขได้นั่นเองนะคะทีนี้มาเรื่องโชคลาภโชคลาภของชาวเลขเก้าเนี่ยค่ะเป็นโชคลาภแบบมีคนอื่นให้เป็นโชคลาภแบบเอ่ออาจจะฝันแล้วเทวดามาบอกอะไรเหล่านี้ก็ได้แต่มีโอกาสถูกหวยรวยลอตเตอรี่เช่นเดียวกันนะคะเพียงแต่อาจจะได้แค่เลขท้ายสองตัวอะไรเหล่านี้เนาะสักสองใบนะคะพอเป็นน้ำจิ้มให้ดีอกดีใจแต่อย่าหวังรางวัลที่หนึ่งเพราะมันยังเดินมาไม่ถึงนั่นเองค่ะนะคะแนะนำว่าในช่วงนี้ค่ะชาวเลขเก้าเนี่ยให้ออกแรงไปช่วยเหลือผู้คนเช่นไป กวาดลานวัดก็ได้นะคะไปขัดห้องน้ำวัดก็ได้หรือไปช่วยเหลือผู้คนเดือดร้อนเอาตัวเองเข้าไปทำเข้าไปจัดการเงินของคุณในช่วงนี้จะช่วยไม่ได้ต้องออกแรงเองนะคะไม่ว่าจะทำบุญด้วยวิธีไหนก็ตามเนี่ยทำบุญที่วัดไหนก็ได้แต่ออกแรงเองในการเป็นเหมือนเป็นผู้อุทิศตนอะไรเหล่านี้แหละนะคะเป็นจิตอาสาเนี่ยจะดีที่สุดกับดวงชะตาค่ะนะคะส่วนหินสีค่ะอาจารย์แนะนำเป็นหินสีชมพูโรสควอตก็ได้อะไรก็ได้ที่เป็นสีชมพูทั้งหมดเลยจะเสริมดวงชะตาของชาวเลขเก้าได้อย่างดีโดยเฉพาะจะทำให้คนเมตตาเอ็นดูคุณเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะเตือนอย่างเดียวก็คืออย่ารีบอย่าเร่งนะคะทุกอย่างของคุณเนี่ยมันเป็นโอกาสทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกล้ากล้ากลัวกลัวให้ลงมือทำแต่ไม่ต้องรีบร้อนแล้วจะดีกับดวงชะตาค่ะนะคะเอาละค่ะถือว่าครบถ้วนแล้วสำหรับดวงชะตาของชาวเลขเก้านะคะประจำเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวเลขหนึ่งถึงเลขแปดอาจารย์ทำคลิปไว้ให้หมดแล้วนะไปกดดูกันได้เลยค่ะถ้าไม่ใช่ดวงคุณก็จะต้องเป็นดวงชะตาของคนที่คุณรักหรือคนใกล้ชิดกับคุณแน่นอนเลยค่ะอย่าลืม แชร์ไปให้เขาด้วยนะคะเขาจะได้รู้ดวงชะตาของเขาค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ